อย่าเพิ่งติดกิจธุระการงานใดเลย เพราะติดแล้วตายแล้วก็ไม่มีไม่ได้อะไรหรอก
การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ นี่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ธรรมะครูลำไยสวัสดีค่ะ เมื่อท่านได้รับชมรับฟังวิดีโอชุดนี้จนจบแล้ว ท่านจะเข้าใจถึงโลกของเปรต และกรรมที่เปรตเหล่านั้นได้กระทำก่อนตาย เปรตเลี้ยงควาย พอออกพรรษาแล้วก็ออกเดินทางไปจังหวัดสกลนคร ขึ้นถ้ำขามแล้วก็ไปภูเหล็ก จากนั้นก็ไปหนองคาย ต่างคนต่างไปแล้วกับพระอาจารย์อ่ำก็แยกทางกันแล้ว จากนั้นก็พบกับพระอาจารย์บุญพิน พระจ่อย แล้วพากันไปวิเวกถ้ำขาม จากนั้นมาวิเวกบ้านดงเชียงเครือ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นบ้านพระอาจารย์บุญพิน ไปนั่งภาวนาอยู่ในป่าช้า คืนนั้นราว5 ทุ่ม จิตสงบ มีฝูงเทพบุตรเทพยดาจำนวนมาก มาจากสถานที่ต่างๆ มาขอรับพระไตรสรณคม และศีลห้า เสร็จแล้วก็ได้เทศอบรมว่า โยจะปุคโล บุคคลทั้งหลายเมื่อมาเกิดในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ นาค ครุฑ อินทร์ พรหมก็ดี จงมาชำระตนเอาสิ่งที่มัวหมองออกจากดวงจิต คือกิเลส โลภโกรธหลง นั้นอย่าให้ฉาบทาจิต จะทำให้เป็นทุกข์ เร่าร้อนอาทรใจ เป็นที่หลั่งไหลมาแห่งบาปทั้งหลายทั้งปวง เป็นช่องทางให้เกิดบาปขึ้น แล้วฉาบทาจิตใจให้ทำความชั่วช้าลามก ด้วยกายวาจาใจนั่นแหละ จงยึดมั่นถือมั่นปราชญ์ทั้งสาม คือพุทโธ ธัมโม สังโฆ มาฝังไว้ที่จิต เมื่อจิตอยู่กับปราชญ์สัมพันธมิตรกัน แนบชิดดีแล้ว ปราชญ์จะบันดาลจิตใจให้มีหิริ ความละอายแก่ใจ โอตตัปปะ ความสะดุ้งกลัวต่อผลความชั่ว เมตตาธรรม เมตตาตนและบุคคลอื่น กรุณาธรรม สงสารตนและบุคคลอื่น มุทิตาธรรม พลอยยินดีในเมื่อบุคคลอื่นได้ดี อุเบกขาธรรม วางเฉยเมื่อหมดหนทางช่วยเหลือเขา สุกังธัมมัง ภาเวถะ ปัณฑิโต บัณฑิตชาติ นักปราชญ์ผู้มีธรรมอันขาวฝังที่ใจแล้ว จะมีแต่ธรรมอันขาวเกิดขึ้น คือบุญกุศลล้วนๆ ได้ชื่อว่าเป็นผู้สะสมบุญกุศลใส่ตนไว้ทุกเมื่อ ได้ชื่อว่าเป็นผู้เจริญธรรม ตัดกระแสวัฏฏทุกข์ให้ออกจากดวงจิตได้ ตัดกระแสทางไปอบายธรรมทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้ตั้งใจรักษาไว้ให้ดี เสร็จแล้วเขาก็ลากลับไป เมื่อเทพบุตรเทพยดาทั้งหลายกลับไปหมดแล้ว ยังเหลือเปรตตกค้างอยู่ตนหนึ่ง ยืนสะพายถุงย่ามใบหนึ่ง มีผ้าแพรผืนหนึ่งเคียนเอว มีมีดเล่มหนึ่งกับเชือกเก่าคร่ำคร่า ท่าทางลักษณะเหมือนคนเลี้ยงควายทั้งหลาย จึงถามเปรตผู้มีจิตมืดบอดตนนั้นว่า ทำไมไม่กลับบ้านกับเขา เขาก็บอกว่าจะไปเลี้ยงควาย ไม่นานเปรตตนนั้นก็ล้วงมือลงไปในย่าม เอาห่อข้าวขึ้นมา พอเปิดออกมาเห็นมีราขึ้นเต็มห่อข้าวนั้น ถามว่าทำไมข้าวถึงขึ้นรา เขาก็ตอบว่าของตัวมีอย่างไรก็กินอย่างนั้น เห็นเช่นนั้นแล้วก็สลดใจ นั่นแหละไม่ทำสิ่งใดไว้ก็ไม่มีอย่างนั้น พอรุ่งเช้าไปบิณฑบาตจึงได้ถามโยมว่า โยม เมื่อคืนนี้อาตมานั่งภาวนาอยู่ มีฝูงเทวดาทั้งหลายมาขอรับพระไตรสรณคมและศีลห้า และฟังธรรมะเสร็จแล้วก็กลับไป แต่มีเปรตตนหนึ่ง เป็นคนเลี้ยงควาย รูปร่างไม่สูงไม่ต่ำ พอดีพอดี ถือมีดเล่มหนึ่ง ถุงย่ามใบหนึ่ง เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆ โยมเคยรู้จักไหม อ๋อ เขาคือนายล่า เมื่อครั้งเป็นมนุษย์นั้น วัดไม่เข้า พระเจ้าไม่นบ ทานศีลภาวนาไม่มี นักปราชญ์ป่าวร้องเชิญชวนว่า ท่านเอ๋ย เราจะได้ประสบพบปะเนื้อนาบุญอันแท้จริงของโลก คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ละกัปแต่ละกันนั้นก็เป็นของยาก เมื่อเราได้มาประสบพบปะกันแล้วก็เป็นลาภอย่างยิ่ง ไม่มีโชคอันวิเศษใดจะเหนือกว่าการได้พบพระพุทธศาสนา อันสามารถนำพาผู้ทำตามได้พบสุขะอมตะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งติดกิจธุระการงานใดเลย เพราะติดแล้วตายแล้วก็ไม่มีไม่ได้อะไรหรอก มาบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา ตามพระสงฆ์องค์เจ้ากันเถิด นั่นแหละ เขาก็ไม่ยินดี อยู่สองคนกันกับน้องสาว เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปตามประสา พอตายแล้ววัวควายก็ตกเป็นของคนอื่นไปเสียหมดสิ้น นั่นแหละ โยมเดี๋ยวนี้เขาเป็นเปรตแล้ว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาเสีย ทำบุญอุทิศให้เขาอยู่อย่างนั้น 28 วัน พอถึงวันที่ 28 นั่งภาวนา จิตสงบแล้วก็พูดกับเทวดาว่า มาเด้อ วันนี้ เพราะพรุ่งนี้จะไปภูเหล็กแล้ว นั่นแหละ เขาก็มารับพระไตรสรณคม และรับศีลห้า จากนั้นก็เทศให้ฟังเสร็จแล้ว ก็กำหนดถามเขาว่า โยมที่ชื่อนายล่า เขาได้พ้นจากกำเนิดเป็นเปรต อันหิวกระหายหรือยัง และเขาได้รับส่วนบุญบ้างไหม ไม่ได้รับหรอกพระคุณท่าน เพราะเหตุใดจึงไม่ได้รับล่ะ เพราะใจของเขานั้นปิดหมด อะไรเป็นตัวปิดใจของเขา กิเลสวัฏ กรรมวัฏ วิปากวัฏ นั่นแหละคือกระแสของวัฏฏะสงสาร ปิดบังดวงจิตไว้ ดวงจิตนั้นมืดมิด ไม่มีสติปัญญา นั่นแหละเพราะไม่ได้สะสมไว้ ซึ่งพุทโธ ธัมโม สังโฆ ทานศีลภาวนา ตั้งแต่ชาติที่เป็นมนุษย์ ฉะนั้นถึงอุทิศส่วนบุญให้ก็ไม่เข้า เปรียบเหมือนกับหม้อที่คว่ำอยู่ เราเทน้ำลงไป มันก็ไม่เข้า น้ำมันก็ไหลผ่านไป อันนี้ฉันใด ใจที่ไม่มีแร่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ฝังที่ใจ และศีลธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ไม่มีในหัวใจ เชื่อฟังแต่กิเลสตัณหา แนบแน่นติดหัวใจเท่านั้น มีแต่ความโลภ โกรธ หลง และความชั่วช้าครอบงำจิตใจ มีกระแสของอบายอยู่เต็มหัวใจ ฉะนั้นอุทิศให้เท่าไหร่เขาก็ไม่รับ เปรียบเสมือนกับวิทยุที่เครื่องมันเสียแล้ว ถึงเขาจะปล่อยคลื่นเสียงมาจากอุดรธานี ขอนแก่น หรือกรุงเทพ มันก็ไม่เข้า เพราะเครื่องมันเสียแล้ว อันนี้ฉันใด ใจของบุคคลและสัตว์ เมื่อเสียแล้วก็เป็นอย่างนั้น นั่นแหละ วัดไม่เข้า พระเจ้าไม่นบ ทานศีลภาวนา พุทโธธัมโมสังโฆ ไม่มี ได้ชื่อว่าทำตนเป็นเปรตแน่นอน ไม่ต้องสงสัยหรอก อย่าถือว่ามีลาภยศสรรเสริญสุขน้อยใหญ่ ถึงจะเป็นผู้นำของชาติก็ตาม ประมุขของชาติก็ตามที ทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อไม่มีพระไตรสรณคม ศีลห้า ศีลแปด และศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วล่ะก็ ผิดหวังทั้งนั้นแหละท่านเอ๋ย เมื่อตายลงก็ไปเป็นเปรตในวัฏสงสาร แสนทุกข์ยากลำบาก ไม่มีวันที่จะพ้นทุกข์ไปได้แน่นอน นั่นแหละ อย่าเพิ่งสงสัยเลย เพราะเห็นอย่างนั้นแล้วก็สิ้นสงสัย ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเปรตอยู่ ถามพระอาจารย์บุญพินแล้ว ท่านก็ว่ายังเป็นเปรตอยู่ ห่วงหน้าพะวงหลัง ได้ยินเสียงนกร้องก็วิ่งหน้าวิ่งหลังเป็นบ้าอยู่อย่างนั้น นั่นแหละ นิสัยเคยเป็นมาอย่างไร มันก็เป็นอยู่อย่างนั้น ยากนักที่จะแก้หลงความยึด น้อมอาราธนาบูชาคุณพระรัตนตรัย ระลึกถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันตสาวก พระอริยสงฆ์สาวก พ่อแม่ครูอาจารย์สืบๆกันมา ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุการสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำเรียบเรียงเนื้อหาทั้งหมดนี้ มาให้แก่ท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกัน ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุน เข้ามารับฟังวิดีโอธรรมะของเรา ถ้าท่านชื่นชอบ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปธรรมะดีๆ เป็นคติเตือนใจในการดำรงชีวิตที่ไม่ประมาท กดฟรีไม่เสียสตางค์เงินทองใดๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้จัดทำด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับโลกของเปรต ถ้าท่านชอบคลิปธรรมะดีๆแบบนี้ เรามีคลิปแนะนำอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่าง ท่านสามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เสียงคอมเมนต์ของท่านสำคัญและมีค่าสำหรับเรา กรุณาติชม หรือแจ้งเรื่องที่ท่านอยากให้เราค้นคว้า หาข้อมูลให้ เราจะทำอย่างสุดความสามารถค่ะ สำหรับวันนี้ ธรรมะครูลำไย สวัสดีค่ะ